ตั้งแต่ก่อนเข้าฤดูฝน นายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ได้สั่งการให้สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และสำนักการช่าง เร่งล้างทำความสะอาดและลอกท่อระบายน้ำ ตามแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเขตเทศบาลทั้งหมด เพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำ และเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกไปสู่คูคลอง และระบบระบายน้ำต่างๆ นายสมนึกกล่าวเพิ่มเติมว่าท่อระบายน้ำในพื้นที่เทศบาล ทั้งบนถนนสายหลักสายรอง และตามตรอกซอยต่างๆ มีเป็นจำนวนมาก จึงต้องดำเนินการลอกท่อ โดยใช้วิธีการสลับและหมุนเวียนกันไป ประกอบกับในช่วงนี้มีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ การก่อสร้างรถไฟฟ้า ทำให้เศษหินดินทรายต่างๆ ไหลลงไปอุดตันในท่อระบายน้ำ ทำให้ในหลายพื้นที่เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนไม่ทิ้งขยะลงถนน หรือท่อระบายน้ำ และติดตั้งบ่อดักไขมันทุกครัวเรือน เพื่อช่วยชะลอการเกิดคราบไขมันสะสม และเกาะแน่นในท่อระบายน้ำ ซึ่งทำให้ท่ออุดตันและยากต่อการขุดลอก สาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วมแบบไม่รู้จบคือขยะ ทั้งชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่ ขยะชิ้นเล็กๆ แต่สร้างปัญหาใหญ่มาก รวมถึงไขมันจากการประกอบอาหาร หากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานาน จะทำให้ไขมันที่เสียนั้นจับตัวกันเป็นก้อน โดยเฉพาะร้านอาหารริมทาง เมื่อมีคนทิ้งกันมากก็จะเกิดการอุดตันท่อ ขยะติดตะแกรงปิดฝาท่อกีดขวางทางน้ำไหล ส่วนขยะชิ้นใหญ่เช่นที่นอนโซฟา เศษวัสดุก่อสร้าง ที่หลายคนไม่รู้จะทิ้งที่ไหน แต่เอาไปทิ้งตามคูคลอง เมื่อฝนตกน้ำเยอะขยะเหล่านี้ก็จะไปกีดขวางประตูน้ำทางน้ำไหล ทำให้น้ำระบายช้าและเอ่อเข้าท่วมชุมชน ในส่วนนี้เทศบาลได้จัดอบรมเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชุมชน ติดตั้งบ่อดักไขมันทุกครัวเรือนพร้อมรณรงค์ให้ประชาชนทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกเวลา คัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง